หวัดดียินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมหนุ่มหล่อสาวสวยว่าแต่จำที่บอกได้ไหมว่าพวกเธอต้องจ่ายค่าสมาชิกด้วยนะ
ว้า
ทุกคนดูอารมณ์ดีจังเลยนะเยี่ยมเลยพร้อมจะกลายเป็นคนหน้าตาดีกันหรือยัง
ว พร้อม
พร้อม ดีมากนายด้วยเหรอ นายก็ด้วยช่างเถอะ โอเคตอนนี้รีบๆต่อแถวกันได้แล้ว
นี่ชมรมสำหรับหนุ่มหล่อสาวสวยจริงๆเหรอ
แค่เริ่มก็ลำบากแล้วฉันไม่ชอบเลย
ชมรมนี้มันออกแปลกๆนะอยากรู้จังว่าจะทำอะไรกันต่อ
เราอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยดีกว่าเดี๋ยวโดนไล่ออกแถมเสียเงินฟรีๆด้วยนะ
ที่นี่คือชมรมของฉันนั่นแปลว่าทุกๆคนต้องทำตามกฎที่วางไว้ถ้าใครทำตัวไม่ดีหรือมีปัญหาต้องถูกไล่ออกจากชมรมพวกเธอเข้าใจตรงกันนะ
เข้าใจแล้ว
พวกเราเข้าใจไดอาน่าตอนนี้เราอยากเป็นคนสวยแล้ว อยากแปลงโฉมกันแล้วเหรอโอเคกฎข้อแรกคนหน้าตาดีไม่ดื่มเจ้านี่กันและข้อที่สองพวกเขาไม่กินเจ้านี่ด้วย
คอสเตีย
หรือพวกนายอยากเป็นคนสิวเต็มหน้าเพราะกินของหวานมากเกินไปล่ะ ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
ตอบได้ดีมาก
แย่แล้วฉันไม่คิดเลยว่าการเป็นหนุ่มหล่อจะลำบากขนาดนี้ทุกคนฉันเป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้วค่อยเรียนรู้จากฉันก็ได้
นี่ว่าที่หนุ่มหล่อทั้งหลายยะยืนตรงๆกันหน่อยสิเดี๋ยวก็หลังโก่งหรอกแล้วก็คอสเตีย นายเอาอะไรเข้ามาน่ะอย่าคิดว่าฉันไม่เห็นขวดน้ำหวานนะตั้งแต่วันนี้ไปนายดื่มได้แค่น้ำแร่เท่านั้นแหละรู้ไว้ด้วย อาแทบนายเอาอะไรมาหรือเปล่าขอฉันดูหน่อยสิ
เปล่านะ
จูลี่ถ้าเธอตรวจกระเป๋าฉันแล้วก็ขนมทั้งหมดมีหวังโดนริบไปด้วยแน่ๆเลยอะ
นาตาชาเงียบๆสิ
เก่งมากอาแทมที่ไม่แอบเอาอะไรมากินน่ะตอนนี้นายรู้สึกว่าตัวเองหล่อขึ้นหรือยัง
แน่นอนอยู่แล้วฉันมาที่นี่เพื่อเป็นหนุ่มฮอตนี่นะ
ดีมากอาเทมได้ยินกันหรือเปล่าอาเทมมาเพื่อกลายเป็นหนุ่มในฝันของสาวๆและเขาจะทำได้แน่ๆไม่เหมือนนายหรอกนะเจ้าคนอุ้ยอ้ายเอ้ย อาเทม นายกินกระเทียมมาหรือเปล่าเนี่ยนี่นายไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้ว่าเราห้ามกินกระเทียมก่อนจะออกไปเจอคนข้างนอกกันนะฮะ
ฉันไม่รู้มาก่อนเลยแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วฉันจะไม่กินกระเทียมก่อนมาโรงเรียนนะ
ได้เวลาแล้วทุกคนไปนั่งที่ตัวเองเร็วเข้า โอเคกฎข้อแรกสำหรับหนุ่มหล่อถึงนายจะเป็นคนหน้าตาดีหวีผมเรียบเป๊ะแต่ถ้าปล่อยให้ถุงเท้ากลิ่นเหม็นชึงนายก็ดูขี้เหร่แล้วเข้าใจที่ฉันพูดหรือเปล่าอะฮะ
อ่าฮะ
พวกนายเข้าใจกฎข้อแรกกันแล้วนะถ้าถุงเท้าที่ใส่มีกลิ่นเหม็นนายก็จะเป็นคนขี้เหร่ตัวเหม็นไปด้วยเอาล่ะข้อต่อไปสำหรับสาวสวย
นาตาชาตั้งใจฟังให้ดีนะเธอจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความสวย
โอเคฉันจะตั้งใจฟังนะสำหรับกฎข้อที่2สาวสวยที่มีสิวขึ้นหน้าจงจำไว้ว่าอย่าไปปกปิดมันด้วยครีมรองพื้นพวกเธอต้องรีบไปรักษาหน้าซะเข้าใจไหม
นาตาชาวันนี้เราเอาครีมรองพื้นทั้งหมดไปทิ้งกันเถอะ
ใช่แล้วเราค่อยซื้อวิตามินมากินรักษาสิวแทนดีกว่าเนาะมาที่กฎข้อที่3สำหรับหนุ่มหล่อทุกคนกันพวกนายก็ตั้งใจฟังล่ะเพราะเท่าที่เห็นดูจะห่างไกลกับคำว่าหล่อกันทุกคนเลย
อายนาตาชาเธอหมายถึงใครอ่ะเงียบๆกันหน่อย
ถ้าพวกนายเป็นหนุ่มกล้ามแน่นใส่เสื้อยืดฟิตเปรียแต่ปล่อยให้ผมรกกระเซิงเป็นป่าดงดิบถ้าไปยืนจับห่วงบนรถบัสแบบนี้มันจะดูเป็นคิงคองยักษ์แทนที่จะเป็นหนุ่มหล่อนะรู้ไหม
ฉันไม่สนใจหรอกฉันก็ใส่เสื้อ oversize ก็ได้นายพอมีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งตัดผมให้ฉันได้ไหมอ่ะนี่พรรคพวกดูเหมือนฉันจะมาถูกทางการเป็นหนุ่มในฝันแล้วล่ะนะ
ไดอาน่าฉันขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมกลั้นจะไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะ ไม่เธอยังไปไม่ได้เพราะกฎข้อที่4มีไว้สำหรับเธอโดยเฉพาะเลยนะนาตาชา โอ๊ยตายแล้ว
นาตาชาใจเย็นหน่อยสิ
นาตาชาตั้งใจฟังข้อนี้ดีๆนะถ้าอยากเป็นคนสวยที่แท้จริงเธอต้องไม่พูดว่าอยากไปเข้าห้องน้ำแบบว่าฉันอยากไปเข้าห้องน้ำค่ะเพราะคนสวยเขาจะพูดกันว่าขอไปเติมแป้งที่จมูกหน่อยได้ไหมคะ เข้าใจแล้วฉันขอออกไปเติมแป้งที่จมูกหน่อยได้ไหมอ่ะไปได้ ขอบใจนะ พวกเธอหลีกทางหน่อยได้ไหมฉันต้องรีบไปเติมแป้งในห้องน้ำนะ ได้ยินป้าเยนี่บอกว่าอยากเติมแป้งแหละเธอก็ทำไปสิใครห้ามเอาไว้ล่ะอย่ามาโดนตัวเราก็พอแบบว่าฉันต้องเข้าไปข้างในนะ
อุ๊ยนาตาชาอยากเข้าไปเติมแป้งในส้วมงั้นเหรอ
รู้อะไรไหมพวกเธอทั้งแก๊งยังห่างไกลจากคำว่าคนหน้าตาดีอีกเยอะเพราะงั้นคงไม่เข้าใจที่ฉันพูดหรอก หยุดหยุดก่อนทุกคนได้ยินที่หล่อนพูดไหมพวกเราเนี่ยนะยังห่างจากคำว่าหน้าตาดี
ไงนาตาชาว่าเราอะยายเปียกห้องเก้าเอกล้านักนะ
ถึงจะเป็นยายเปียกจากห้องเก้าแต่ฉันก็เป็นสมาชิกชมรมหนุ่มหล่อสาวสวยนะยะเอาล่ะทีนี้ก็หลีกทางได้แล้วฉันต้องเข้าไปเติมแป้งที่จมูก
นี่เดี๋ยวก่อนสิไอ้ชมรมหนุ่มหล่อสาวสวยนี่มันอยู่ที่ไหนน่ะ
เดินลงไปข้างล่างผ่านห้องโถงแล้วก็เลี้ยวซ้ายไดอาน่ากำลังสอนทุกคนอยู่ได้ยินไหมยายไดอาน่าเปิดชมรมงั้นเหรอเราแอบไปดูหน่อยดีกว่าเราไปดูดีกว่าว่าคราวนี้หล่อนทำอะไรอ่ะ
ใช่เนาะ อ่าฮะ
หนุ่มๆพวกไหนพร้อมจะเป็นชายหนุ่มสุดหล่อกันหรือยัง
นี่ยาน่าพวกเราก็หล่อเรา perfect อยู่แล้วนะ
โอ้ยายไดน่ากำลังขี้โม้ไปเรื่อยอยู่จริงๆด้วยแฮะทำท่าเหมือนคุณครูไปได้อะจะให้ยายนี่นะเรามาสอนเรื่องความสวยพวกเราไปสมัครชมรมหล่อนกันดีไหมจะได้สอนให้รู้เลยว่าคนสวยจริงๆเป็นยังไงกันแน่
เดี๋ยวสาวๆพวกเราต้องจัดเต็มกันหน่อยต้องทามาสคาร่ากับลิปกลอสเพิ่ม
ฉันไม่มีอ่ะฉันไม่ได้เอามา
งั้นเราก็ต้องยืมจากใครสักคนซะแล้ว นี่นาตาชาหยุดก่อนเธอมีมาสคาร่ากับลิปหรือเปล่า
มีสิ
เอามายืมหน่อยดิ
มารูเซียฉันไม่ได้พกมันติดตัวหรอกนะของทุกอย่างอยู่ในห้องนู่น
เธอไปเอามาสคาร่ามาจากห้องทีลิปกลอสด้วยนะ
เอามาทำไมอ่ะ
จะไปสมัครชมรมทั้งทีก็อยากให้ขนตาเด้งขึ้นหน่อย
แล้วก็ถ่ายลิปพัมด้วยเดี๋ยวน่าจะได้เห็นว่าคนสวยตัวจริงน่ะอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะโอเคแป๊บหนึ่งนะถอยไปหน่อยแล้วก็เงียบๆด้วยนะ โอเคทุกคนหวังว่าบทเรียนที่ฉันให้ไปวันนี้จะทำให้พวกเธอเอาไปพัฒนาให้ชีวิตดีขึ้นนะ
แน่นอนแล้วเราก็จะได้กลายเป็นสาวสวย
ส่วนเราก็เป็นหนุ่มหล่อ
ขอเข้าไปนะดีมากนะเตชาเข้ามาข้างในเร็วๆเลยอย่าเอาแต่ยืนอยู่เธอออกไปเติมแป้งนานมากเลยนะ
นาตาชาทำไมไปนานจังเลยอ่ะเธอพลาดเรื่องน่าสนใจไปเยอะเลยนะ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนว่าพรุ่งนี้จะเป็นซูเปอร์สตาร์กันได้เลย
จูลี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะไดอาน่าขอฉันไปออกเติมแป้งที่จมูกอีกรอบได้ไหมอ่ะ นี่นาตาชาจมูกของเธอก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดต้องเติมแป้งตลอดเวลาขนาดนั้นนะก็ได้แต่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว อ่ะเอาไปแล้วต่อไปอย่ามายุ่งกับฉันอีกนะเยี่ยมแต่เธอคงไม่จำเป็นต้องใช้ของพวกนี้แล้วล่ะเพราะอย่างไงเธอก็ไม่มีทางเป็นสาวสวยไปได้หรอกพวกเธอน่ะคอยดูให้ดีเถอะ สาวๆแปรงขนตาให้งอนเลยนะส่วนฉันจะเติมลิป มารูเซียเอาให้ขนตาเด้งแบบนี้เลยนะ
อ๋อฮะ
พวกนายมานี่สิ
ไม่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 เอา
ไม่ เอา
อ๋อลืมไปเนี่ยเป็นผู้ชายนี่นะ มาถึงกฎข้อที่5กฎข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้ว
นี่พวกนายรู้ไหมฉันไม่เสียดายเงิน100 ดอลลาร์เลยนะฉันได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยโดยเฉพาะเรื่องรักแร้ก็เรื่องกลิ่นถุงเท้าอ่ะต่อไปจะเปลี่ยนทุกครั้งของฉันก็เรียนรู้เรื่องไปเข้าห้องน้ำผมขอไปเติมแป้งที่จมูกหน่อยได้ไหมครับอาเทมนายฟังไงของนายเนี่ยมันเป็นกฎสำหรับผู้หญิงต่างหากอ่ะ
ส่วนฉัน
เอาล่ะสาวๆพร้อมนะพร้อม
พร้อม
หนุ่มๆล่ะ
พร้อมแล้วพร้อม
เราไปกันเถอะ และกฎข้อที่ 5 ซึ่งเป็นกฎข้อสุดท้ายของบทเรียนวันนี้กฎข้อนี้สำคัญสำหรับทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยล่ะพวกเธอทุกคนอย่าลืมดูแลเล็บมือให้สะอาดอยู่ตลอดอยู่เสมอและอย่าลืมใช้ลูกกลิ้งดับกลิ่นให้ตัวเองหอมอยู่ตลอดด้วยนะ
อ๋อฮะ
วู้ ว่าไงสาวสวยหนุ่มหล่อทุกคนช่วยหลีกทางให้เหล่าคนหน้าตาดีตัวจริงกันหน่อยสิจ้าทุกคน
ฉันสิสวยตัวจริงดูสิว่าขนตางอนแค่ไหน
ฉันไปเติมแป้งเพิ่มที่จมูกมาแล้วก็ทาลิปกลอสเพิ่มด้วยนะ ส่วนฉันก็ทารองพื้นอย่างดีเพื่อกลบสิวให้เรียบร้อยด้วยล่ะ
ฉันกันคิ้วให้หล่อเฟี้ยวมาด้วยนะ วันนี้ฉันก็เพิ่งทำความสะอาดเล็บมาละ <laughs> ได้ยินไหมอาเทมกันคิ้วด้วยอะแพทริกทำความสะอาดเล็บด้วย
อย่าหน้าทาลิปสจัดเชียว
ส่วนไลล่าก็ทารองพื้นหนามากเลย
โอเคพอได้แล้ว นี่พวกแก๊ง 10G ถ้าพวกเธออยากแปลงโฉมตัวเองกันมากนะก็เชิญมาสมัครใหม่พรุ่งนี้พร้อมค่าสมาชิกด้วยนะ ฮะค่าอะไรนะอย่างเราต้องจ่ายด้วยเหรอ
ฟังนะไดอาน่าเราจะมาสมัครใหม่พรุ่งนี้เธอต้องสอนเราแบบฟรีๆ
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
ไม่มีทางเนี่ยฉันออกไปแล้วปิดประตูให้ด้วยนะที่นี่ไม่มีใครสอนให้พวกเธอฟรีๆหรอกนะฮะ ดีจังที่เธอไม่รับพวกนายเข้ามาด้วยคราวนี้เราจะได้เป็นสาวที่สวยที่สุดยังไงล่ะเฮ้ทุกคนพรุ่งนี้อย่าลืมหยิบสมุดกับปากกามาด้วยนะพวกเราจะเรียนกฎข้อใหม่กัน
โอเค อ๋อฮะ
อาฮะ ช่างไงนั่นกันเถอะเราไม่เห็นต้องการใหญ่ๆหน้าเลยอ่ะฉันจะเปิดชมรมหนุ่มหล่อสาวสวยของฉันเองพรุ่งนี้
เจ้าเลยาน่าเธอจะสอนเราใช่ไหมอ่ะ
ฟรีหรือเปล่ามาฟรีอะไรล่ะค่าสมัครคือ200 ดอลลาร์และพวกเราทุกคนต้องมาพร้อมหน้าพร้อมตากันด้วย
อู้หูแพทริกเราจะได้เป็นหนุ่มหล่อแล้วนะ
ทุกคนคะฉันน่ะไม่คิดเงินค่าสมัครชมรมหนุ่มหล่อสาวสวยส่วนตัวกับคุณหรอกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม channel และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะคะและสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
บา
บาย
ย